ครับตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันแรกครับที่ Monster Hunter Now เปิดก็คือเป็นเกมแนวเดียวกับ Pokemon Go นั่นเอง โดยที่ผู้พัฒนาก็เป็นผู้พัฒนาเดียวกันนั่นก็คือ Niantic ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเล่นไปสักนิดนึงแล้วรูปแบบเนี่ยก็ยังคล้ายๆกับโปเกมอนนะครับ ถ้าใครเข้าไปเนี่ยเห็นแผนที่กับตัว character แรกๆเนี่ยจะอาจจะรู้สึกว่าเหมือนโปเกมอนโกนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าหน้าเกมหน้าแรกเนี่ยที่เราเข้าไปดูเนี่ยมันก็จะมี character ไหมแล้วก็เริ่มต้นเนี่ยอาวุธที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนดาบกับโล่เท่านั้น อันนี้คือลองให้น้องๆในทีมเนี่ยลองสร้างตัวละครแล้วเหมือนกันก็คืออาวุธเริ่มต้นเนี่ยเป็นไงเป็นดาบกับโล่แน่นอน แต่ว่าที่เราอ่านในเกมเนี่ยบอกว่ามันสามารถแบบ craft อาวุธอื่นๆได้ เราก็จะได้ใช้อาวุธอื่นๆ ตามที่แบบนักล่าแย้ทุกคนเนี่ยถนัดกันนะครับแต่ก็ต้องใช้เวลากันสักนิดหน่อยตอนนี้เนี่ยเล่นไปถึง rank 6แล้วสำหรับ rank 6เนี่ยข้อดีของตัวนี้นะเอาแบบสรุปคร่าวๆนะก็คือแก้ปัญหาเดิมของโปเกมอนโกโปเกมอนโกเนี่ยคือมีปัญหาว่าถ้าเราเล่นอยู่ที่ไหนเนี่ยแล้วเราไม่เดินไม่ย้ายที่ไปเนี่ยเราจะไม่เจอโปเกมอนใช่ไหมแต่มอนฮันเนี่ยเหมือนแบบมอนเนี่ยมันเกิดที่เดิมเรื่อยๆ เกิดที่เดิมตลอดได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็หมดปัญหาเรื่องของการต้องการปั๊มเวลแต่ข้อเสียก็คือถ้าเราอยู่ที่เดิมเนี่ยเราจะไม่ได้เจอมอนตัวใหม่ๆ เราจะไม่ได้เปิดไปเจอแบบว่าสารานุกรมมอนตัวใหม่ๆนะครับเดี๋ยวขอเข้ามาดูหน้าเกมมานิดนึง ตอนนี้เนี่ยพอเปิด rank 6เนี่ยมีระบบเพื่อนด้วยก็คือเราสามารถแบบว่าไปตี้พร้อมเพื่อนล่าพร้อมเพื่อน แล้วก็มีระบบปาร์ตี้ด้วยอันนี้ก็คือสร้างเป็นกลุ่มเลยอันนี้มาดูหน้ามอน monster guide นะ monster guide ก็จะมีมอนที่เราเคยเจอเคยล่ามาแล้วนะครับแบ่งประเภทให้ 2 แบบก็คือแบบชนิดแบบเป็นมอนตัวใหญ่นะครับแล้วก็มอนตัวเล็ก มอนตัวเล็กก็ตีง่ายหน่อยเบาๆไม่ค่อยทันโจมตีกลับเท่าไหร่อาวุธเราค่อนข้างชนะเลย แล้วก็ถัดไปเป็นพวกแบบเหรียญตานะครับเหรียญตานี่ก็คือจะบอกว่าอันนี้มีถ้าล่ามอนเนี่ย50 ตัวจะได้เหรียญตาชนิดแรก 500 ตัวได้ระดับถัดไป แล้วก็ 1,000 ตัวระดับดีสุดนะครับก็มีแบทให้เก็บด้วยตอนนี้เริ่มต้นมาเนี่ยมีแบททั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 อย่างมีแบทการล่ามอน มีแบทของการแบบว่าล่าเหมือนแบบมอนที่เป็นพวกแบบปีกนะเป็นพวกแบบนกอะไรเงี้ยแล้วก็แบทแบบตีอาวุธได้อาวุธเพิ่มมาตีถึง 2,000 ครั้ง คิดว่าน่าจะทำได้นะ ถ้าเราเทียบกับคนที่เล่นโปเกมอนโกอะไรเงี้ยน่าจะได้อยู่ถัดไปก็มี item box เรามาดู item box ในเกมเนี่ยของ Monster Hunter Now เนี่ยเราจะสังเกตว่ามันจะมีอยู่ประมาณ 2-3 แบบในการที่เราไปล่า อย่างแรกก็คือมอนใช่ไหมมอนก็แบบมันจะ random เกิดเรื่อยๆ ถัดไปจะเป็นพวกแบบว่าเป็นพวกเก็บแร่ธาตุอะไรเงี้ย ตอนเล่นเนี่ยคงได้เห็นกันแล้วถัดไปก็คือพวกเก็บสมุนไพรใช้มาทำยา แล้วก็เรื่องของพวก stamina เกมเนี้ยอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเข้าไปตีมอนถ้าสมมติมอนโจมตีเราใช่ไหมเลือดลดเนี่ยมันจะไม่ recovery ให้ เราจำเป็นต้องใช้ item ในการ recovery มันดูอย่างมี item box ใช่ไหม เนี่ยมี item ที่เป็นแบบ first aid medical ใช่ไหมแล้วก็ Wonder Drop Wonder Drop อันนี้ยังไม่เคยใช้แต่ว่าไอตัว First Aid เนี่ยรู้สึกมัน drop มาให้ทุกครั้ง ทุกประมาณแบบทุกวันได้วันละ 5 ชิ้น ถ้าสมมติว่าไม่พอเลือดเราไปตีมอนตัวโหดมากเลือดเราลดเยอะใช่ไหมก็อาจจะต้องแบบซื้อเพิ่ม ส่วนไอ้ตัวปาริโก้เพนบอลเนี่ยเขาบอกว่าใช้ในการที่เราเก็บมอนเนี่ยกลับบ้านไปล่ารวมกับเพื่อนได้ ก็คือสมมุติบางคนมีปัญหาใช่ไหมว่าแบบเพื่อนเนี่ยอยู่กันคนละที่ไม่สามารถไปล่ามอนตัวใหญ่ๆแถวบ้านเราได้เนี่ยเราก็สามารถแบบใช้ตัวเพนบอลตัวนี้เก็บแล้วก็แบบพอไปเจอเพื่อนปุ๊บแบบปล่อยมอนตัวนี้ออกมาแล้วก็ล่าพร้อมกัน แต่นี้ยังไม่เคยใช้นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องลองใช้กันดู โอเค เบื้องต้นคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวเราไปล่ามอนกันเลยแล้วกัน ตอนนี้เราเจอมอนตัวแรกแล้วครับ นี่ตัวนี้เข้ามาอุ้ยหน้าแม่งเหมือนกันเลย วิ่งตามมอนวิ่งตามมอน อ่ะมาเริ่มล่ามอนกันตัวแรก ตัวนี้นะครับ ตัวแรก เกตจากเกรตอ่านนี้ป่ะ มันสามารถแบบว่าล่าแบบว่าเดี่ยวๆหรือว่าลุมกับเพื่อนได้ รูปแบบมันจะเป็น hack and slash นะ แล้วเราก็แบบมันก็บอกให้เราหลบนิดนึงหลบนิดนึงอันนี้ เอ้ยเอ้ยหลบสิ คือดูแล้วลักษณะเกมเนี่ยคือมันจะยากกว่าโปเกมอนโกตรงที่โปเกมอนโกเนี่ยมันแค่โยนอย่างเดียวใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราต้องแบบว่า tap ไปเรื่อยๆแล้วก็หลบไปเรื่อยๆอ่ะก็อันตรายเหมือนกันนะ ถ้าเดินเล่นเนี่ย บางทีอาจจะตกบันไดตกอะไรได้เนี่ย เรียบร้อยครับ เราชนะมันแล้ว ตอนนั้นเดินไม่สนใจใหญ่สุดใหญ่สุดในสวน อ่ะแล้วก็มาเดินล่ากันต่อได้ rank A ครับ โอเค นี่สังเกตว่าของที่ drop นี่ก็จะมีแบบว่ามีเหมือนเป็นวัตถุดิบต่างๆ ที่ได้จากมอน แล้วก็มี reward ที่เป็นเพชรด้วย reward คูณ2นะ หน้าจอลักษณะนี้ดูอย่างแรกที่เห็นก็คือจะมีตัวเก็บแร่ ก็มีแร่ก็แบบวิธี tap tap เก็บงี้ แล้วก็เหมือนแบบแต่ละวันก็งอกขึ้นมาใหม่เฮ้ย มอนเยอะอยู่นะ ก็คือมอนมันแบบค่อนข้างออกงอกใหม่มาเรื่อยๆเหมือนกัน เราไปยืนตรงร่มๆไหมเราไม่ยืนตากแดดกันเนี่ย ตอนนี้ก็คือเข้ามาในโซนที่ ใช้ความคุ้นเคยจากการเล่นโปเกมอนโกรู้ว่าตรงไหนที่มันมีสถานที่ที่แบบว่าเป็นแบบเป็นแลนด์มาร์คเป็นอะไรเงี้ยมอนจะอยู่เยอะใช่ไหมอย่างตอนนี้เราเข้ามาสวนลุมเนี่ย เนี้ยเดี๋ยวขอ ตรงไปข้างหน้าเนี่ย มีมอนที่มันปักไว้ปักหมุดไว้ อ่ะเรา ดูแล้วกันนะ นี่ตอนนี้มีปลดล็อก achievement ด้วย ก็มี quest รายวันนะตามปกติเหมือนเดิม ตอนนี้ rank 7แล้ว เราจะไปดูไอ้ตรงจุดที่แบบว่ามัน mark ไว้ให้ว่าตรงนั้นเป็นไงบ้าง เอ้ยมอนมันแบบ เกิดรัวๆจริงๆนะ มอนตัวเล็กตัวน้อยนี่เกิดตลอดนะระวังระวังเดี๋ยวตรงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวคนถ่ายล่วงแดน คนถ่ายล่วงแดนทางงู้นทางงู้น ทางงู้นทางงู้น มันใช่อ่ะยอมมันใช่ เขาเดินเขามีมอนเขาอยู่ มันเดินทางด้วยนะ ถูกทางด้วย เราคงใกล้แหล่งมอนแล้วล่ะ ฮะ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว อยากรู้ว่าจะไปเจออะไรเนี่ย คือปกติเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยมันจะเหมือนแบบว่ากินบริเวณให้เรากว้างเหมือนกันนะ หลายร้อยเมตรเหมือนกัน ระหว่างรอนี่ตอนนี้มันมีเรื่องของการคราฟอาวุธได้ด้วย อาวุธเริ่มต้นของเรามาเนี่ยตอนเริ่มต้นเนี่ยมันจะให้ level up ได้มีเกรด1เกรด2เกรด3แล้วก็ level up อาวุธไปได้เรื่อย ตอนแรกเนี่ยอันนี้อาวุธอันแรกก็คือปล่อยไปแล้ว อันที่2เพิ่ง craft ไป อันที่2อันนี้ก็คือแจ็คเอ็ดนะครับเลเวล1เป็นเกรด1แล้วก็มี ค่า Attack มี Affinity แล้วก็มี Element มีพลังธาตุด้วย ซึ่งพลังธาตุเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวเราหลบไปด้านนี้เราหลบไปด้านนี้ เราหลบไปด้านนี้เราหลบไปด้านนี้ ขึ้นมาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน มีพลังธาตุด้วยตอนนี้เห็นว่าพลังธาตุนี่34ใช่ไหม อันนี้นี่ถ้าคาเพิ่มอันนี้พลังธาตุ50เล่นไปเดินไปก็ดูลำบากดีนะ เราเดินถูกทางหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวหมุนไหม เฮ้ยเฮ้ย ตัวละครไม่หมุนตาม ทางนี้ทางนี้ทางนี้อึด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  เอ้า เขาไปทางงูนะยอ เสาหนีหรือเปล่าเนี่ยอ่ะตอนนี้เราเดินมาถึงเสาแรกแล้วนะครับเสาแรกสังเกตว่าพอลงปุ๊บเนี่ยเจอมอนที่มันเป็นดาวเดียวอยู่เราก็มาลุยตีเลย สังเกตว่าขึ้นมาเนี่ยมี solo hunt แล้วนะกับแบบ ล่าคนที่อยู่ใกล้ๆถ้าเจอตัวโหดแล้วคนลุมๆพร้อมกันนี่น่าจะโอเคควรยืนนิ่งๆเล่นนะไม่ควรแบบเดินเล่นเลยอะดูไม่อันตรายเพราะดูอันตรายเพราะว่า มอนมันต้องใช้สมาธิมันเป็นแนว hack and slash นะครับมันต้องแบบตีไปหลบไปอะไรเงี้ยปูเกียปูเกียนะครับเป็นมอน1ดาว เรียบร้อยเสร็จไปแล้ว1ตัว เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละสัญลักษณ์เนี่ยมันจะเจออะไรกันบ้างแล้วกันนะครับตอนนี้ที่เรามาแถวๆเนี้ยใกล้ๆแถวเนี้ยมันก็คือมีสัญลักษณ์ไอ้ตัวมอน1ดาวกับที่เหลือน่าจะเป็นของพอเล่นกันแจ้งแล้วรู้สึกแบบเศร้าตรงโทรศัพท์หน้าจอสู้แสงไม่ไหวเนี่ย อ่ะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง จริงๆแล้วก็ไม่อะไรมากนะมันยังเป็นมอน1ดาวเหมือนกัน รูปแบบเกมมันก็อาจจะดูซ้ำๆกัน อาจจะแบบว่าเล่นแล้วสักพักหนึ่งก็จะ ต้องการระบบ auto อ่ะ ดูทรงแล้ว เรียบร้อย โอเค rank A มาครับ อ่ะปราบมอนไปแล้วตอนนี้เราเห็นอีกจุดหนึ่งคือมันเป็นเสาลักษณะเป็นเสาเหมือนแบบสีเหลืองๆไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันคือเป็นอะไรนะ เดี๋ยวเราจะไปตรงจุดที่มันเกิดตรงนั้นแล้วก็ไปลองดูว่าเราจะเจออะไรแล้วกัน ตอนนี้เราถึงไอ้ตัวเสาสีเหลืองและใกล้แล้ว สังเกตว่าพอเราเดินเข้าเขตเสาปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นมอนเลยนะ มาดู ถึงแล้วจะถึงแล้วอีกนิดนึงมันก็คือได้ระยะไกลกลายเป็นมอนเรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มตีเลย สังเกตว่ายังเป็นมอนพวกแบบเลเวล1ดาวเนี่ยตัวมันจะซ้ำๆนะจะไม่ค่อยมีอะไรมากอาจจะเพราะว่าเราอยู่ในโซนตำแหน่งแหล่งเดิมๆอะไรเงี้ยมอนที่เห็นก็เลยจะเป็นมอนแบบเดิมๆ โอ้ยหลบหลบดิมอนแต่ตัวก็แบบวิธีการโจมตีก็ดูแตกต่างกันนะ บางตัวแค่แบบว่าตะปบอย่างเดียวบางตัวนี่กลิ้งทั้งตัว เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย จบไป เป็นตัวเดิมกับน้องเฮ่ที่วิ่งผ่านเมื่อกี้ น้องเฮ่ที่วิ่งผ่านกับตัวเดียวกับตัวนี้โอเค Quest Complete นะครับ ต่อไปนี่ ที่เห็นที่อยากจะไปต่อนะครับจะเป็นแหล่งแร่กับไอตัวที่ขุดกระดูก โอ้เดินก็แบบ เดี๋ยวดูดิ ตัดไงดีเนี่ย ตรงนี้มีสะพานไหมเดี๋ยวเราเดินไปตามแหล่งนี้แล้วกัน ดูระยะดูระยะ มาวิ่งชนวิ่งชนเสา เฮ้ย เจอนี่แล้วแหล่งแร่แหล่งแร่ ดูแล้วนะแหล่งแร่เดี๋ยวเราเข้าไปเก็บดู ก็คือไม่มีไหลแท็บเลย นะได้แร่มาได้หินมากับแร่เอิร์ธมา คือแหล่งแร่เนี่ยเราสังเกตว่าเวลาเราเก็บปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบกลายเป็นสีเทาๆประมาณว่าแบบมันหมดแล้วแต่ดูแล้วนะมันเหมือนมีงอกใหม่แน่นอนไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงที่มันจะ recovery แหล่งแร่แล้วเราก็แบบเล่นต่อได้นะ ตอนนี้เรามาเจออีกจุดหนึ่งจุดนี้เนี่ยมันสัญลักษณ์เนี่ยมันเป็นเหมือนรูปซากกระดูกเราก็จะเก็บตรงนี้หมดแล้วกัน เนี่ยแท็บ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 สังเกตเห็นข้างหลังเนี่ยมันมีเป็น AR ด้วย นี่ดูเป็น AR ว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ background ตรงไหนให้แบบว่าเห็นง่ายขึ้นจากเดิมของโปเกมอนโกใช่ไหมมันขึ้นจุดเสาใช่ไหมเราจะเห็นเสาเป็นกลมๆเล็กๆใช่ไหม รอบนี้ของมอนฮันนี่ Niantic ทำดีมาก Niantic ทำมาแบบว่าให้เห็นภาพใหญ่ๆเลยเต็มจอเลยว่ามันน่าจะอยู่ตำแหน่งไหนถ้าเราคลิกเข้าไปดูก่อนที่จะเดินมาเนี่ยเราก็เห็นนะว่าไอ้ตัวตำแหน่งเสาเนี้ยมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวลองคลิกตำแหน่งอื่นให้ดู มันมีตำแหน่งอื่นด้วยเนี่ยอยู่ใกล้ๆตรงนี้ เดี๋ยวลองคลิกดูนะมีอีกจุดหนึ่งตรงนี้ จิ้มไปดู มีเสาด้วยอันนี้ก็เป็นเสาที่มีแบบน่าจะดึงจาก Google Map มีบอกรายละเอียดว่าเป็น Peace Seeker Sculpture เนี่ย ถ้าใครเนี่ยรู้แหล่งแบบแถวบ้านแต่ยังคลิกไม่ได้นะคือต้องไปเข้าไปถึงบริเวณนั้นถึงจะคลิกได้อันนี้คือยังคลิกไม่ได้ มีอะไรอีกต้นไม้ตรงนี้ต้นไม้ตรงนี้คืออะไรเดี๋ยว ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนะ มีตรงนี้ ตรงนี้มีแหล่งแร่ คือแหล่งแร่เนี่ยมันบอกถ้าเป็นแบบแหล่งเล็กๆอะไรเงี้ยที่มันไม่มีจุดของมันเนี่ยจะไม่สนใจแต่ว่ามันจะไม่มีรูปขึ้นให้แต่ว่าถ้าเป็นแบบจุดที่เป็นแลนด์มาร์คใหญ่ๆอะไรเงี้ย ก็ทำให้เราได้เห็นล่วงหน้า เดี๋ยวกดซูมเข้าไปดูดินี้ เนี่ยให้เห็นถ้าสมมติว่า เป็นคนแบบว่าอยู่บริเวณไหนไงมันก็จะล่าได้แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งอ่ะเวลาเราเจอมอนตัวใหญ่อย่างที่บอกเวลา hack and slash เนี่ยเดินไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะเพราะว่ามันต้อง concentrate กับหน้าจออันนี้บอกไว้นิดนึง โอเคแล้วก็ quest ประจำวันนะครับ นี่ ก็เก็บ quest ไปได้ โอเคคร่าวๆอ่ะตีดาบให้ดูสักอันไหม เมื่อกี้ที่เราได้นะก็คือเราสามารถตีดาบตรงนี้ได้นี่ตรงนี้เราสามารถ forge ดาบได้แล้วดาบตัวนี้ก็จะดีกว่าตัวที่เราใช้เมื่อกี้หน่อย Attack นี้เริ่มต้นเมื่อไหร่แต่ว่ามีค่า Element มี50เราลองตีดาบให้ดู เป้ง มาแล้ว Booming Knight Level 1สวมได้เลย สวมแล้วอาวุธเปลี่ยนไหมขอดูอาวุธเปลี่ยนด้วยแปลว่าแต่งตัวได้ถ้าว่าต่อไปเรา craft อะไรเงี้ยอาวุธเปลี่ยนนี่มี อัปเกรด level up ตัว goggle ได้ goggle ยังไม่มีให้ craft อะไรมากนะเราลองนะ ก็ใช้แร่เหล็ก ที่เราได้จากตอนที่เราเดินหาพวกแร่อะไรเงี้ยมา craft ได้บวกกับเงินเซนี เรียบร้อยเกรด2แล้ว ก็คือช่วยเรื่องของการที่แบบว่าเวลาเราไปตีมอนอะไรเงี้ยเลือดคงลดน้อยลง ลอง มีอะไรบ้าง มีเสื้อ มีถุงมือ มีที่คาดเอวใช่ไหมแล้วก็มีกางเกง armor ลองดู armor แต่ว่า armor นี่ดูเหมือนยังไม่แสดงหมดคือเหมือนกับว่าเกมเนี่ยมันยังอัปเดตไม่หมดทุกอย่างอะนะ ก็ตอนนี้เนี่ยเราจะเข้ามาลองไอ้ตัวที่เราพูดไปตอนแรกเกริ่นไปตอนแรกคือไอ้ระบบเพนบอลใช่ไหมเข้ามาตอนนี้เราคือเกสจลาดเป็นตัวปกตินี่แหละที่เราเจอจะเห็นว่าพอเราใช้อาวุธธาตุแล้วเนี่ยมันจะมีบอกว่ามี weakness ด้วยตัวเนี้ยอ่อนแอกับธาตุอะไรมีธาตุไฟป่ะกับธาตุ สองจุดนี้คืออะไรไม่แน่ใจแต่ว่าอีกอันหนึ่งก็คือเพนบอลเดี๋ยวเราจะมาลองใช้เพนบอลกันสมมติเรากดเก็บมัน คว้างแบบโปเกมอนไหม use นะ แฟบ เก็บมันเรียบร้อย อ๋อประมาณนี้ เราใช้เพนบอลเก็บมันมาแล้วเนี่ยตอนนี้เรารู้แล้วเนี่ยเราเก็บเพนบอลไว้แล้ว เพนบอลเก็บแล้วมันมีวันหมดอายุด้วยเก็บได้1-2 วันนั่นเองนี่คือมันขึ้นไว้น่าจะหักลบไปแล้วก็คือ1 day กับ23 ชั่วโมงอันนี้มีหมดอายุแล้วก็มีบอกรายละเอียดด้วยนะว่าเพนบอลตัวนี้เนี่ยไอตัวสัตว์ประหลาดตัวนี้เรามอนตัวนี้เราเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วพอไปถึงเจอเพื่อนใช่ไหมเราก็กด hunt พร้อมกันแล้วเพื่อนอยู่ในบริเวณเดียวกันก็เหมือนล่าด้วยกันนั่นเอง อ่ะก็มีอีกลูกเล่นหนึ่งนะที่เมื่อกี้เจอเข้าก็คือเวลาเราต่อสู้เนี่ยเราสามารถเปิด ให้มันแบบว่าขยับจอได้แบบออฟเนี่ยเวลาเราแบบเล่นเราจะแบบมองภาพอย่างนี้ได้ เนี่ยอีกลูกเล่นหนึ่งที่เราเจอก็คือเราจะมองภาพนี้ได้เราใช้ขยับไปอย่างเงี้ย ก็คือใช้แทนสายตาได้บางทีเราจะได้แบบว่า ไม่ต้องแบบ แค่ขยับซ้ายขวาแล้วแบบมอนมันตกเฟรมอะไรเงี้ยตกหน้าจอไป อ่ะมาดูอีกอันหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของมอนฮัน มีระบบ AR ใช่ไหมตอนสมมติว่าเราเข้าหน้าตอนเริ่มต้นเกมเนี้ย ตอนเข้าหน้าเริ่มต้นเกมเนี้ยมันจะมีให้เลือกว่า AR ใช่ไหมนี่เราก็เปิด AR มันก็จะaccess นิดนึงเข้ากล้องเราใช่ไหม ปึ๊บ เราล่ามอนริมน้ำกัน แล้วมอนมันหายไปไหนแล้วต้องหมุนหานะ คือถ้าเป็นน้ำปุ๊บมอนหายว่ะบอกว่าให้อ๋อให้ tap mark ว่าให้มอนเกิดตรงไหนอ่ะงั้นไปเกิดในน้ำซะเถอะมึง สักครู่นะงงให้เกิดในน้ำปุ๊บเขาไม่ยอมไปเกิดครับเอ้ย มา แล้วก็กดถ่ายรูปได้ด้วย confirm that you allow AR photo อ่ะ เรา confirm แล้วเหมือนต้องอนุญาตให้มันแบบว่าถ่ายด้วยนะ นี่เราตีมันหรือยังเนี่ย พอเปิด AR แล้วดูงงๆนิดนึง อุ้ยมันแบบเอ้ยมันจมลงไปในน้ำด้วยอ่ะ พอแบบว่าเป็นน้ำปุ๊บมันจมน้ำด้วยอ่ะ ดูสู้กันดุเดือดมาก มันดำน้ำหนีอ่ะ เฮ้ยมันดำน้ำหนีไปอ่ะ <laughs> มันตายหรือเปล่าเนี่ย เขาดำน้ำหนีไปอะครับ เราก็สร้างสรรค์นะมาปล่อยตรงในน้ำเลย ที่เราแกล้งน้องก่าใช่ไหม มันแบบว่ามันดำน้ำหนีไปตอนนี้เราลองมาเป็นพื้นดินดูนะว่ามันจะได้ไหม มันเหมือนแบบว่าให้หันดูนะมันเช็คพื้นที่ก่อนด้วย ดูดิมันเหมือนแบบอ่านพื้นที่ อ่ะเกิดตรงนี้แหละโหเกิดใกล้เหลือเกิน ขอถอยหลังหนีมันก่อน โอเค อันนี้คือเหมือนเขาให้ถ่ายรูปเดียวป่ะเนี่ยเราตีไม่ได้อ่ะ เนี่ยดูดิ tap to make appear ให้เกิดตรงนี้เลย มันเหมือนเก็บเอาไว้ถ่ายรูปอย่างเดียวนะมันไม่เหมือนแบบไม่ได้ให้สู้นะ ตอนที่ใช้กับ AR เนี่ย วันนี้ก็ถือว่าเป็นการ first touch คือเนื่องจากผมเนี่ย test อยู่ในบริเวณเดียวกันที่ระยะห่างแค่แบบว่าประมาณกิโล2กิโลเราจะเห็นว่ามอนเนี่ยเป็นบอลตัวเดิมๆซ้ำๆกันเดี๋ยวก็เพื่อนๆลองดูแล้วกันว่าถ้าเล่นที่บ้านเพื่อนๆเนี่ยได้เป็นมอนที่เราเจอเหมือนกันหรือเปล่าหรือเป็นมอนที่แตกต่างกันก็ยังไงก็มาคอมเมนต์บอกไว้บ้างนะครับหรือว่าเข้าไปในเพจของ Thisisgame นะแล้วก็แบบแปะให้ดูว่าเอ้ยคุณมีมอนตัวที่แตกต่างเรามั้งหรือเปล่านะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลาเราเดินไปแต่ละโซนเนี่ยมันก็จะมี ที่เห็นเสาต่างๆใช่ไหมว่าเสาตรงฝั่งนี้เนี่ยมันเป็นฝั่งที่แบบมอนชุก หรือฝั่งนี้เป็นฝั่งที่พวกมีแบบพวกแร่ธาตุพวกซากแบบโครงกระดูกที่ไปเก็บวัตถุดิบได้อะไรเงี้ยก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ที่เราเล่นก็ต้องเตือนเลย เรื่องของการระมัดระวังในการเล่นนะครับ ยังไงก็เดินเล่นนี่ก็ระวังทางด้วย เดี๋ยวจะเกิดอันตรายกันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ